สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ผ่อนเบาๆ สบายๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าชมกันเลยนะคะ
คันนี้นะ
เจ้า Toyota Avanza นะคะปี 2013 2.0G นะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 389,000 บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กับอีก 6,000 เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ลูกค้าได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ น่าใช้คันนี้นะคะ ไปครอบครองได้เลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ จองเข้ามาด่วนเลยที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้นะคะ เปิดให้ add ไลน์ด้วย แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องของราคาจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือข้อมูลของตัวรถได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เริ่มกันเลยที่ดวงไฟนะคะ ดวงไฟคู่หน้าได้เป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะโคมไฟเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ โคมไฟเดิมๆ ด้านล่างคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กรอบของไฟตัดหมอกเป็นสีดำตัดกันกับสีตัวรถ คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ แต่เล็กดูแล้วมันออกสีบรอนซ์ เหมือนบรอนซ์ทองอะนะ แต่เขาให้ลงรายละเอียดไว้ว่าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียมด้านบนแบบนี้นะคะ ด้านบนเป็นโครเมียม ด้านล่างเนี่ยเป็นวัสดุ ตกแต่งนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถ ตัวโลโก้เป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าได้เลขทะเบียน 2กไก่ ยอยักษ์ 1839 นะ สวยๆเลยนะ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ แม็กนะคะน็อต5รูนะคะ แล้วก็ตัวยางคันนี้จะเป็นยางดันลอปนะ สวยๆเลยนะคะ สัปดาห์ยางคันนี้จะเป็นสัปดาห์ที่ 32 ปี 2019 นะคะ แต่ว่าลักษณะดอกยางเนี่ยยังไม่แตกลายงานนะ ดอกยางยังใช้งานได้อยู่ ถัดเข้าไปนะคะ เป็นในส่วนของตัวโช้คเดิมๆนะ เดิมๆมาจากโรงงานแต่งแต้มสีให้เพื่อความสวยงามนะ ช่วงล่างไม่มีสนิมเลยนะ นี่การันตีคันนี้ไม่เคยจอดจมน้ำมาพลิกคว่ำตีลังกาน้ำท่วมนี่ไม่มีอย่างแน่นอน โครงสร้างมาเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวติดมาข้างแก้มแบบนี้นะคะ ตัวกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ สีบรอนซ์นะ แล้วก็คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย แต่ฟิล์มไม่ได้ติดฟิล์มคันนี้ยังไม่ได้ติดให้นะคะ ลูกค้าท่านใดออกรถกับหนูเล็กโทรเข้ามา 0933892888 นะคะ หนูเล็กติดฟิล์มให้เลยคันนี้นะ แต่กระจกเนี่ยมา part เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะ สีมือเปิดนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกันนะ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของรายละเอียดด้านฝากระโปรงท้ายกัน ฝากระโปรงท้ายกระจกนะคะ บานเดิมๆจากโรงงานนะ ตัว คิ้วฝากระโปรงนะคะ สลักตัว Innova ไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวรหัสเครื่อง 2.0 ตัว G นะคะ ดวงไฟเป็นดวงไฟแบบ LED เต็มลำแบบนี้เลยนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้แล้ว 2 จุดมาพร้อมกับไฟเบรกทับทิมด้านล่างด้วยนะคะ 2 ดวงแบบนี้ ดูรายละเอียดรอบๆคันสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าราคาไม่แรงด้วย คันนี้ผ่อนบอกเลยว่าแค่ 7,000 กว่าเท่านั้น 72 งวดนะคะ ลาก 84 งวดได้ด้วยถ้าลูกค้ามีเครดิต เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน สำหรับภายในคันนี้นะคะ เป็นสีเบจนะคะ คุมโทนสีเบจทำให้ดูสุภาพขึ้นมานะ มีการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกเป็นสีดำอยู่ด้านขวามือแบบนี้เลย และมีการตกแต่งด้วยวัสดุ หนังนะคะ นิ่มๆนะ กดเข้าไปแบบนี้ มือเปิดนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวแผงประตู โครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคันนี้สีเดิมมาเลยนะ ไม่ถูกกับสีสาดสีมาอย่างแน่นอนนะ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระดูกงู สักครู่เดียวแกะยากมาก อ่ะ นี่ จุดเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันแบบนี้เลย การันตีในส่วนของโครงสร้างนะคะว่าคันนี้สีเดิมมาเลยนะ ไม่ได้ถูกดัดแปลงเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจเดินด้ายตะเข็บสีเบจแบบนี้ไปนะคะ เป็นเบาะแบบ นี่แบบหมุนแบบนี้นะ ลักษณะของตัวเบาะบอกเลยว่าไม่มีรอยแตกนะ ไม่มีรอยแตกฉีกขาด ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย แล้วก็กระจกปรับพับเลื่อนไฟฟ้าอีกด้วยนะ คันนี้ปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านแบบนี้ บริเวณคอนโซลนะ ด้านบนจะเป็นออกสีเทาดำนะคะ ด้านล่างเป็นสีเบจ ตัวเครื่องเสียงนะคะ ใส่แผ่นได้นะ เล่นโหมด FM AM เล่นได้เลยนะ ตัวแอร์เป็นแอร์แบบออโต้อีกด้วยนะ คันนี้ ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำมีให้ ตัวเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดฐานเกียร์สีดำนะ ฐานเกียร์สีดำ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เป็นรถครอบครัวคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะ เดี๋ยวดูเบาะนั่งแถว2เบาะนั่งแถว2นะคะ ลักษณะตัวเบาะเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยปริแตกขาดนะ ไม่มีรอยปริแตกขาดเลย แล้วก็นี่ตรงกลางเขามีที่สำหรับพักแขนด้วยนะคะ แล้วก็ ข้อดีจุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือแอร์เนี่ยเขามีให้ทุกแถวนั่งเลยนะ อันนี้เป็นแถวนั่งแถวที่2มีแอร์ตรงคนนั่งนะคะด้านหลัง ไม่ต้องไปแย่งกันกับคนด้านหน้านะคะ ที่นั่งกว้างขวางแล้วก็ body ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ นั่งได้สบายๆเลย เดี๋ยวเราดู เบาะนั่งแถวที่3นะสำหรับตัวเบาะนั่งแถวที่3บอกเลยว่าเบาะเนี่ยสามารถปรับขึ้นไปพับ ขึ้นไปแขวนแบบนี้ได้เลยนะคล้ายๆกับตัว Fortuner นะคะ ข้อดีนะคะทำให้มีพื้นที่ในการใช้สอยได้กว้างเลยนะกว้างเลย แล้วก็หากลูกค้าเนี่ยปรับเบาะลงมานะวางบอกเลยว่าด้านหลังก็นั่งกันแบบสบายๆขานี่ก็ยืดไปได้เลย แล้วก็มีแอร์นะแอร์แถวหลังก็มีให้อีกด้วย สวยๆเลยนะลูกค้าค่ะคันนี้บอกเลยว่าผ่อนสบายมากๆนะ แล้วก็เอาใจนะคะ ครอบครัวไหนที่มีสมาชิก7ท่านนะคะ7ท่านขึ้นไปเนี่ย คุ้มเลยนะ ได้คันนี้ไปนะคะ เป็นหนึ่งในครอบครัวได้เลย ถึงในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เครื่องขนาด 2,000 ซีซีนะคะ เครื่อง 2,000 ซีซี บอกเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยขับ ไม่อืดแน่นอนนะ เหยียบได้แบบสบายๆเลยขับออกต่างจังหวัดนี่คือสบายเลยนะเร่งเครื่องได้แบบสะใจนะแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยก็ลักษณะเดิมๆนะเดิมๆมาเลย ตำแหน่งเครื่องอยู่ในตำแหน่งเดิม นะนี่ พวกของเหลวนะคะ ของเหลวน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้ทางทีมช่างมีการตรวจสอบเช็คให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างต่างๆ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับไม่มีรอยไขสีเดิมๆคานหน้านี่ เลขรหัสเขานะคะ อยู่กันแบบนี้เลยนะการันตีโครงสร้างไม่เคยโดนชนหนักจากด้านหน้ามาอย่างแน่นอน สวยๆนะคะ สวยๆเลย ตัวปั๊มนะคะ ตัวปั๊มโตโยต้า ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ รายละเอียดสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขาย 389,000 บาท เลขไมล์ 106,000 กว่าเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็มเต็มล้นล้น หรือลูกค้าไม่มีเครดิตก็จัดยอดได้เต็มเช่นกันนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าเท่านั้น ลากนะคะ ลาก84งวดเนี่ยได้ที่ 6,000 เลยนะ 6,000 กว่า ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาหนูเล็กเลยค่ะ เบอร์ 0933892888 นะคะ Innova ตัว 2.0G ปี 2013 คันนี้นะคะ จองเข้ามาด่วนเลยนะสำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็ก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ